เลือก
บ้า
ไปสายล่ะ
ถ้าทราบล่ะ
บริจาคเงินไหมใครจะบริจาคเงินใครจะทำบุญบ้าง
ผมมาพี่
เท่าไหร่ครับ500ใช่ไหม
500
เฟรมโดนพันละ
500จริงป่ะ
ผมพูดชัดเนี่ย
ฮะ
500พี่
เพม500นะพี่เขียนนะ
ได้ข่าวว่าตอนนี้ตังค์ติดตัวไม่มีสักบาท
เราไปปล้นพี่เอา
ห่วย
เราไปยืมเงินพี่ข้างนอก
เพม 500
พระจ้า
เต๋าจะน้อยหน้า
200
เอา5,000ไปเลย
ว้าว
เอางั้นเลยนะ
เสียงไก่ดังซ้วดซ้วดอยู่
โอ้
เอ้าแปลว่าอย่างซ้วดซ้วด
เล่าเหรอวะ พูดอีสานเหรอวะ
เขียนให้น้ำ
ซ้วดซ้วดคืออย่าง
มันตบมือซ้วดซ้วดตบมือดังๆอะไรอย่างเงี้ยแบบซ้วดซ้วด
ซ้วดซ้วดแปลว่าอะไรซ้วดซ้วดแปลว่าเยอะๆไม่ใช่เหรอ ตบมือซ้วดซ้วด
ไม่เป็นไรเราอยู่
มันแบบเป็น
คนละฝั่งกัน
คล้ายๆแบบ คำขยายอ่ะคำวิเศษอ่ะเป็นคำวิเศษเป็นคำวิเศษ
เบอร์ adjective
เป็น adjective
เป็นคำวิเศษ
เป็น adjective
ไม่รู้อ่ะ
ต้องถามไทยเรื่องนี้ไทยโต
เป็นคำวิเศษ
ที่ลอนดอน
โอ้จะถึงพี่ไทยว่ะ
หายอ่ะ
ไม่ได้ล่ำลาเลยอ่ะ
ยังไม่ได้อะไรเลยแบบยังไม่ได้
สมัยพี่ยังถามกันเลยว่าเราได้เจอไทยหรือเปล่า
ไม่เป็นไรแต่ว่า ไทยนี่กอดเราตลอดเวลา
สมัยบอกว่าไม่ได้เจอ
หลังเวทีไทยเรากอดเราตลอดเวลา ไม่เป็นไรไทย
ในไทยอีก7 วัน
เดี๋ยวค่อยเจอกัน
เดี๋ยวก่อนจะได้เจอทุกคนแล้ว
เราทำงานพี่ไทย
เราไปกราบพ่อแม่วันนี้เห็นพ่อด้วย
บางทีอยู่ในนี้ก็อันตรายดีนะต้องรับรู้โลกภายนอก
พ่อน่ารักที่สุดเห็นถือป้ายแพรวด้วย
ไม่เห็นแม่เลย
ถ้าถือป้ายแพรวสงสัยอยู่
เห็นแม่กับพ่อเห็นพ่อป๊อปโอ๊ยดีใจมาก
นี่แต่ว่าเห็นสต็อป
เห็นใช่
อยู่นู่น
ห้าเรื่องข้างพ่อแม่
เด่นเชียร์สีส้ม
ไม่เห็นใครเลย